พีลเชื่อว่าทุกคนเคยได้ยินประโยคนี้ เราคือผลรวมของคน 5 คนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุด หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ยทำไมเราถึงกลายเป็นเหมือนคน 5 คนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุดได้ เพราะสภาพแวดล้อม environment ที่เราใช้ชีวิตอยู่อะมันมีผลมากๆว่าเราจะกลายเป็นคนแบบไหนในอนาคต คือในสมองของเราอะมันมีสิ่งที่เรียกว่า mirror neuron ซึ่งส่วนเนี้ยจะทำให้เราอะลอกเลียนแบบคนที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยเยอะๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วมันเป็นแบบอัตโนมัติเลย คือเราไม่ต้องคิด เราไม่ต้องทำอะไรเลย คือมัน copy คนนั้นแบบอัตโนมัติ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ เวลาหาว คือเวลาเราเห็นใครก็แล้วแต่หาวอะร่างกายของเราอะจะหาวตามโดยอัตโนมัติ ซึ่งพีลมั่นใจว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นกับหลายๆคนอะแล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช่เรื่องหาวล่ะ เอาเป็นเรื่องอื่น ถ้าสมมุติเราเอาตัวเองอะไปอยู่กับคนที่เขาขี้เกียจ เราเอาตัวเองไปอยู่กับคนที่เขาชีวิตไม่มีเป้าหมาย ทุกคนคิดว่ามันจะเป็นยังไงคำตอบก็คือใช่ค่ะ เราจะกลายเป็นคนแบบนั้น คือด้วยความที่สมองของเราอ่ะมันไม่สามารถแยกแยะได้ขนาดนั้นว่าเฮ้ยพฤติกรรมนี้เธออย่าก๊อปปี้นะ พฤติกรรมนี้เธอก๊อปปี้ได้นะ คือมันไม่สามารถแยกแยะได้ สมองของเราอ่ะก็จะซึมซับสิ่งเหล่านี้จนทำให้เราอ่ะกลายเป็นคนที่มีนิสัยแบบนั้น แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราเอาตัวเองไปอยู่ใกล้ๆคน positive ไปอยู่ใกล้ๆคนที่มีเป้าหมายในชีวิต ไปอยู่ใกล้ๆคนที่เขาขยัน ไปอยู่ใกล้ๆคนที่เขาประสบความสำเร็จ เราก็จะได้รับพลังงานดีๆจากเขา เราก็จะได้รับพฤติกรรมดีๆจากเขา สิ่งที่พีลพูดอะมันไม่ใช่เรื่องของความรู้สึกหรือว่าเรื่องอะไรเลย แต่มันคือ neuroscience มันคือวิทยาศาสตร์ พีลก็เลยอยากให้ทุกคนลองสำรวจตัวเองดูว่าคนที่ทุกคนกำลังใช้เวลาด้วยมากที่สุดตอนเนี้ย5 คน ทุกคนอยากเป็นคนแบบเขาไหม เขาเป็นคนที่เราคุยด้วยแล้วเรารู้สึกว่าเรามีแรงผลักดันในการใช้ชีวิตไหม หรือเป็นคนที่เราคุยด้วยแล้วเรารู้สึกเหนื่อย รู้สึกหมดแรง คนรอบตัวเราอะมีผลกับเรามากกว่าที่เราคิดมากๆ และคนที่เราอยู่ด้วยอะเขาเหมือนเงาสะท้อนในกระจกเราเลย ถ้าทุกคนไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนยังไงอะให้ทุกคนมองคนรอบตัวที่ใช้เวลาด้วยมากที่สุด นั่นแหละคือคำตอบ และถ้าเราไม่ได้อยากเป็นเหมือนคนรอบตัวเราล่ะ เราจะทำยังไง พีลเชื่อว่าเนี้ยเป็นปัญหาที่หลายๆคนกำลังเผชิญอยู่ คือเราอยากจะพัฒนาตัวเอง เราอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น เราจะเป็นนู่น เราจะเป็นนี่ อยากจะเป็นนั่น แต่คนรอบตัวเราตอนเนี้ยบางทีมันอาจจะไม่ได้มีคนที่เราอยากจะเป็นเหมือนเขาเลย แน่นอนว่าบางครั้งเราอาจจะเลือกไม่ได้ เช่นคนในครอบครัวเรา หรือว่าคนในที่ทำงานเรา แต่สิ่งที่เราทำได้อะคือการเสริมสภาพแวดล้อมใหม่เข้าไปในชีวิตของเรา เราสามารถเลือกฟัง podcast จากคนที่เราชอบได้ คนที่เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเรามีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต คนที่เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอะเราอยากประสบความสำเร็จแบบเขาบ้างอะแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบฟัง podcast เราอาจจะอ่านหนังสือของคนที่เราอยากจะเป็นแบบเขาก็ได้ คนที่เราชอบ mindset ของเขา คนที่เราชอบวิสัยทัศน์ของเขา คือการที่เราอ่านหนังสือของเขาอะมันก็เหมือนเราได้อ่านชีวิตทั้งชีวิตของคนคนหนึ่ง ทั้งประสบการณ์ของเขา ข้อผิดพลาดของเขา ความสำเร็จของเขา คือเราได้อ่านทุกๆอย่างของเขา ดูจนเหมือนเรารู้สึกว่าเขาอะคือเพื่อนของเราอะ พีลก็เคยรู้สึกว่าการที่เราพัฒนาตัวเองมันก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะบางครั้งเรารู้สึกเหมือนเราคุยกับใครไม่รู้เรื่องเลย ซึ่งมันไม่ใช่ความผิดของคนรอบตัวเราเลย คือบางทีการพัฒนาตัวเองมันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาชอบ มันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาสนใจ มันเหมือนเราต้องรู้จักหาเพื่อนใหม่ คนที่เขาชอบเหมือนเรา คนที่เขาอินกับการพัฒนาตัวเองเหมือนเรา สิ่งที่เราทำได้ก็คือหา input จากภายนอกอย่างเงี้ย ทั้ง podcast ทั้ง YouTube ทั้งหนังสือ คือทุกอย่างเหล่านี้เขาก็คือคนเหมือนกัน คือเราอาจจะไม่ได้พูดคุยกับเขา แต่สิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราฟังอ่ะ มันก็เหมือนเรานั่งคุยกับใครคนหนึ่งแล้ว แล้วแต่ละอย่างที่เราเลือกจะฟังอ่ะ คือเราสามารถเลือกได้หมดเลยว่าเราชอบอะไร เราอยากเป็นแบบคนไหน เราอยากประสบความสำเร็จในเรื่องอะไร ทำธุรกิจอะไร คือพีลรู้สึกว่าเราเกิดมาในยุคเนี้ย คือมันเป็นยุคที่โชคดีมากๆอ่ะ ที่มันมีข้อมูลในอินเทอร์เน็ต มันมีข้อมูลในหนังสือ คือทุกอย่างเราสามารถหาข้อมูลได้หมดเลยอ่ะ แต่มันอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะหาข้อมูลหรือเปล่า หรือเราเลือกที่จะอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยแล้วพอ input ในแต่ละวันของเรา มันเปลี่ยนไป มันกลายเป็นว่า เอ้ย ตอนเช้าเราฟัง podcast คนประสบความสำเร็จ ตอนก่อนนอนเราฟัง podcast เกี่ยวกับธุรกิจ เกี่ยวกับการลงทุน มันกลายเป็นว่าข้อมูลเหล่านี้ที่มันเข้ามาในสมองของเราทุกๆวันทุกๆวันอ่ะ มันทำให้เราอ่ะกลายเป็นคนที่เหมือนเขา โดยที่เราก็ไม่รู้ตัว เราจะเริ่มคิดเหมือนเขา เราจะเริ่มมองโลกนี้เหมือนเขา เราจะเริ่มมองเห็นโอกาสเหมือนเขาอ่ะถ้าเมื่อกี้เป็นแบบออนไลน์ พีลจะมาพูดแบบออฟไลน์นะคะ ว่าเราจะสามารถหาเพื่อนแบบนั้นได้ยังไงบ้างในชีวิตจริง คืออย่างแรกเราต้องเริ่มถามตัวเองก่อนว่าเราอ่ะอยากจะเป็นคนแบบไหน แล้วเราก็ทำตัวเองให้เป็นคนแบบนั้นก่อน คือถ้าเราอยากจะมีเพื่อนที่ชอบออกกำลังกาย เราอยากจะมีเพื่อนที่ชอบอ่านหนังสือ อยากจะมีเพื่อนที่มีวินัย ให้เราเป็นทั้งหมดนั้นก่อนอะสมมติเพื่อนชอบออกกำลังกาย แล้วเราไม่ชอบออกกำลังกาย คือความสัมพันธ์เพื่อนแบบนี้มันจะไปรอดได้ไงก่อน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องเป็นคนแบบที่เราอยากจะ attract เราอาจจะไป join workshop อาจจะไป join run club อย่างเงี้ย คือพีลรู้สึกว่าคนที่ชอบออกกำลังกายเนี่ยเขาก็ไปออก run club คือในนั้นก็มีเพื่อนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยที่ชอบออกกำลังกายเหมือนกัน คือเพื่อนในชีวิตจริงอ่ะมันหาได้ทุกคน แต่มันอยู่ที่ว่าเราอ่ะกล้าจะไปจอยกับเขาหรือเปล่าแค่นั้นเลย คือถามว่ามันมีไหม book club อ่ะ book club ก็มี ถ้าเราชอบอ่านหนังสือเราก็ไป join book club ก็ได้ สถานที่พวกเนี้ยก็จะเป็นที่ที่จะทำให้ทุกคนอ่ะได้ไปเจอกับเพื่อนใหม่ ได้ไปแลกเปลี่ยนความคิดใหม่ๆ แล้วเราก็ต้องรู้จักให้พลังงานดีๆกับตัวเองด้วย เพื่อที่เวลาเราไปเจอคนอื่นเราจะได้แลกเปลี่ยนพลังงานดีๆให้กันและกันได้ ไม่ใช่ โอ้ยฉันก็เป็น energy ลบๆ แล้วเราไปเจอคนอื่นเราก็ spread negative energy ให้คนอื่นอีก มันก็ไม่ได้ เราก็เออใส่ energy บวกๆ boost boost ให้ตัวเองก่อน แล้วเราก็ไปเจอคนภายนอกอย่างเงี้ย มันจะได้แบบ boost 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 กันขึ้นไปเลย เพราะการที่เรามีพลังบวกเราก็จะดึงดูดคนที่มีพลังบวกเหมือนกันมาหาเรา มันก็คือแบบเนี้ยว่าแบบ energy มัน match แล้วเวลาคุยกันอย่างเงี้ยมันก็แค่ flow คือไม่ว่าตอนเนี้ยทุกคนจะมีเพื่อนแบบไหนอยู่ในชีวิตอะคือมันไม่ได้มีอะไรผิดกับเพื่อนที่เรากำลังมีอยู่ในตอนนี้ แต่สิ่งที่พีลต้องการจะบอกก็คือ เพื่อนรอบตัวของเราอะเราสามารถเลือกได้ เพื่อนรอบตัวของเราอะมีผลต่อชีวิตเราเยอะมากๆ คือบางทีอะเราอาจจะไม่ได้ต้องตัดเขาออกไปจากชีวิต การที่เราไม่ได้อยากเป็นแบบเขา มันไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนไม่ดี มันไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนท็อกซิกหรืออะไรก็แล้วแต่ คือบางครั้งคนเรามีความชอบไม่เหมือนกัน คือพีลมองว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆ สิ่งสำคัญของการที่เราอะต้องเอาตัวเองไปอยู่ล้อมรอบคนที่เราอยากจะเป็นอะมันเป็นเพราะว่าคนเหล่านี้เขาสามารถเปลี่ยน identity ของเราได้ โดยที่เราไม่ต้องพยายามเลย มันคือสิ่งที่เราใช้นิยามตัวเองว่าเราคือคนแบบไหน เรามีพฤติกรรมยังไง แล้วตัวตนเหล่านี้ที่เราคิดว่าเราเป็น มันจะสามารถเปลี่ยนชีวิตเราไปได้โดยที่เราไม่ต้องพยายามเลย เพราะว่าตัวตนที่เราเชื่อว่าเราเป็นอ่ะมันคือสิ่งที่ไม่ต้องฝืน ซึ่งตัวตนเหล่านี้มันก็คือการที่เราหยิบจับมาจากคนรอบตัวเรานั่นแหละ สมมุติเราเป็นสีขาว แล้วเราไปอยู่ท่ามกลางสีดำ สีดำอีก4อันอ่ะมันจะกลายเป็นสีขาวได้ปะคือมันยากแต่สีขาวหนึ่งเดียวอ่ะจะกลายเป็นสีดำอ่ะคือมันง่าย คือมันง่ายมาก เพราะมันโดนอิทธิพลอีก4คนที่ทำให้สีขาวต้องกลายเป็นสีดำอ่ะ ดังนั้นถ้าเกิดเรารู้ว่าเป็นสีขาวเราก็ไปหากลุ่มสีขาวอยู่ ถ้าเราเป็นสีดำเราก็ไปหากลุ่มสีดำอยู่ สมมติเพื่อนเรา5คนอ่ะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายมาก แล้วเราเป็นคนเดียวที่ไม่ออกกำลังกาย ทุกคนคิดว่าทุกคนจะรู้สึกผิดปะที่ทุกคนต้องตื่นมาเห็นเพื่อนพูดเรื่องออกกำลังกายทุกๆวันทุกๆวัน แต่เราเป็นคนเดียวที่ไม่ออกกำลังกาย คือเราไม่สามารถทนสถานการณ์แบบนั้นได้นาน เพราะสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์อะเราเป็นสัตว์สังคม เราอยากจะเข้าพวก แล้วการที่เราเป็นคนเดียวที่ไม่ออกกำลังกาย มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เข้าพวก แล้วถ้าเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งอะเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายเลย วันๆนอนแต่อยู่บนเตียงชีวิตไม่ทำอะไรเลย แล้วสมมติเราเป็นคนเดียวที่ไม่ออกกำลังกายอะ ทุกคนจะรู้สึกว่าตัวเองแปลกปะ แน่นอนว่าเรารู้สึกว่าตัวเองแปลก เรารู้สึกว่าตัวเองไม่เข้าพวก เฮ้ยทำไมเพื่อนนอนทั้งวันเลยอะ เฮ้ยทำไมเพื่อนไม่ออกกำลังกายเลยอะเฮ้ยเราแปลกหรือเปล่าอะที่เราไปออกกำลังกาย นึกออกปะคือบางทีมันไม่ได้แปลว่าเราแปลก แต่มันคือเราอยู่ผิดกลุ่ม จบ ดังนั้นกลุ่มที่เราเลือกที่จะอยู่อะมันเลยสำคัญมากๆ มันไม่ใช่ว่าใครก็ได้อะแต่มันคือต้องเป็นคนที่เราอยากจะเป็นเหมือนเขา ถ้าสมมุติเราไปอยู่ในกลุ่มที่ มีแต่คนไม่ออกกำลังกาย มีแต่คนขี้เกียจ เราก็รู้สึกว่าการขี้เกียจการไม่ออกกำลังกายอะคือเรื่องปกติ แต่ถ้าเราไปอยู่ในกลุ่มที่เขามีวินัย เราไปอยู่ในกลุ่มที่เขาทำธุรกิจ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ทำธุรกิจ เราไม่มีวินัยอะคือเราแปลก แล้วเราจะรู้สึกว่าเราอยากจะเป็นเหมือนเขา ทุกคนเอาจริงคือมันดูเล็กน้อยมากนะ พีลถึงเชื่อว่าการเปลี่ยนคนรอบตัวมันคือการเปลี่ยนชีวิต เพราะบางทีอะสิ่งแวดล้อมที่เราเอาตัวเองไปอยู่ด้วยอะคือมันสามารถเปลี่ยนเราได้มากกว่าแรงบันดาลใจที่เราได้รับมาจากคนอื่นอีก เพราะว่าอันเนี้ยมันคือคนใกล้ตัวเรา คนใกล้ตัวที่เราต้องเห็นทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวัน มันเลยซึมซับไปโดยแบบอัตโนมัติ แล้วอันเนี้ยมันคือวิธีการเปลี่ยนตัวตนแบบง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องฝืนอะไรเยอะเลย ก่อนจบคลิปนี้นะคะ พีลมีการบ้านมาทุกคนทำเหมือนเดิม อย่างแรกให้ทุกคนเขียนชื่อคน 5 คนที่ทุกคนใช้เวลาด้วยมากที่สุด อย่างที่2ลองเขียนออกมาว่าเขาเป็นคนยังไง มีนิสัยยังไง มีพฤติกรรมยังไง อย่างที่3ถามตัวเองว่าเขามีนิสัยที่เราชื่นชมไหม มีนิสัยที่เราอยากจะเป็นเหมือนเขาไหม อย่างที่4ให้ทุกคนลองเขียน quality หรือว่านิสัยที่ทุกคนอยากจะมี มีวินัยชอบออกกำลังกาย ชอบทำธุรกิจ มี mindset ที่ดีชอบลงทุน ลอง list ออกมาให้หมดว่าเป็นนิสัยแบบไหนที่ทุกคนอยากจะมี อย่างที่ 5 ให้ทุกคนลองเขียนชื่อคน 5 คนที่มีนิสัยเหล่าเนี้ยคือจะเป็น creator ก็ได้ คือจะเป็นยูทูบเบอร์จะเป็น podcaster จะเป็นใครก็ได้ที่ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเป็นเหมือนคนเนี้ยทุกคนจะได้ไปดูว่าเขาใช้ชีวิตยังไง มองโลกยังไง เพื่อที่วันหนึ่งอ่ะเราจะได้เป็นเหมือนเขาได้ เพราะว่าเราซึมซับ mindset ของเขาทุกๆวัน ขอบคุณทุกคนที่ดูกันถึงตรงนี้ แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้พีลมากๆนะคะ พีลเชื่อว่าทุกคนสามารถเลือกเพื่อนที่ทุกคนเนี่ยจะมีในชีวิตได้ แล้วก็สามารถเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอน เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย